4วันเกิดเทพจ้องอยู่ บารมีปู่ท้าวเวสสุวรรณปกปักคุ้มครองรักษา ให้ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ดวงชะตารวยไม่รู้ตัว เงินล้านเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน ท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตา มันมีอะไรบางอย่างแอบดูท่านอยู่ ความสุขความเจริญเกิดขึ้นในโชคชะตา ถือว่าเกณฑ์ชะตานี้เป็นเกณฑ์ชะตาที่ดี คนเกิดวันแรก คนเกิดวันพฤหัสบดี คนเกิดวันพฤหัสบดี ตกตำแหน่งวันครู ทำอะไรจะมีครูบาอาจารย์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำดวงชะตามีความสุขความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน สุขสมสมหวังดังใจหมาย เทพจ้องอยู่นะครับ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานการเงิน อะไรจะดีอะไรขนาดนั้น ดวงชะตาของท่านขอทำนายว่าจะมีโชคลาภ มีเงินทองบารมีนะครับ รับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน เปิดไพ่ย้ำดวงชะตา เรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมันจะมีความสุขสมหวัง แต่ว่าจะต้องมีเหตุการณ์เกิดขึ้น ตรงที่มีใครบางคนคอยประจบประแจงทำให้ท่านรู้สึกว่ามีความสุข ความแช่มชื่น ความประสบความสำเร็จ มันต้องมีเหตุการณ์แบบนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่ท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองมันต้องมีสัญญาณ สัญญาณในที่นี้ก็คือการประจบประแจงนะครับ มันต้องมีเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตา อยู่ดีๆจะเฮงจะปังไม่ได้ มันต้องมีสัญญาณนะครับ ท่านจะรวยแบบไม่รู้ตัว เงินล้านเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน ประสบความสำเร็จจะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะครับ จะซื้อขายที่ดิน ซื้อบ้านอสังหาริมทรัพย์ จะทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ธุรกิจการงานจับตัวไหนก็ร่ำรวย ประสบความสำเร็จสมหวังดังใจหมาย คนเกิดวันนี้รวยเลยเลย มาดูคนเกิดวันต่อไป คนเกิดวันพุธ คนเกิดวันพุธรวยไม่รู้ตัว เงินล้านเกิดขึ้นในโชคชะตา อำนาจบารมีวาสนา เทพแอบจับจอง แอบจ้องมองท่านอยู่นะครับ คอยสนับสนุนหนุนนำอยู่ด้านหลัง จะทำอะไรก็ได้เงินก้อนโตนะครับ10 ล้าน100 ล้านทำไมจะไม่ได้ อย่าดูถูกตัวเองนะครับ โชคชะตาของใครบางคนนะครับ ยิ่งใหญ่อำนาจบารมีวาสนา จะเจองานนะครับที่เหมาะสมกับตัวท่าน เขาเรียกว่ามันเข้ากันเป็นปีเป็นคุยนะครับ มันดูแล้วรู้สึกว่าอยากจะทำนะครับ มันไม่ต้องฝืนอีกต่อไป โชคชะตาของท่านมีเกณฑ์เดินทาง พูดคุยเจรจาต่อรองนะครับ องค์เทพจะหนุนนำให้ปากท่านเป็นสาริกาลิ้นทองทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ สุขสมหวังดังใจหมาย จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ดวงชะตาของคนเกิดวันนี้นะครับ ต้องยืนหยัดต่อสู้เด็ดเดี่ยวห้าวหาญเหนื่อยนิดหนึ่งนะครับ ต่อสู้กับยืนหยัดคู่คู่กันไประแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างคำพูดคำจาพูดอะไรออกไปแล้วเปลี่ยนไม่ได้นะครับ ถึงแม้องค์เทพจะช่วยเหลือท่านอยู่ด้านหลังนะครับ ความสุขสมหวังจะบังเกิดกับตัวท่าน ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในโชคชะตามันจะมีเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นก็คือ โชคชะตาของท่านอาจจะมีทุกขลาภเกิดขึ้น ทุกขลาภบ่งบอกถึงโชคชะตาว่าดวงชะตาท่านจะทำอะไรนะครับจะต้องมีเรื่องทุกข์ก่อน นะครับพอทุกข์แล้วจะเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานการเงินจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองดวงชะตาจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสมหวังดังใจหมายจะรับทรัพย์รวยโชคมีเงินมีทองนะครับไหลมาเทมาตลอดทั้งปี นะครับ1ปีเปลี่ยนหน1ปีเปลี่ยนหนเพราะฉะนั้นต้นปีต้องเสริมพลังเป็นอย่างมาก สวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐานทำแต่คุณงามความดี นะครับทำทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในศีลธรรมอยู่ในศีลห้าให้ครบถ้วนกรรมบท10นะครับให้อยู่ในสิ่งดีๆนะครับในโชคชะตาของท่าน ท่านควรที่จะต้องจัดแจงดูกับเรื่องราวต่างๆนะครับเรื่องบางคนไม่ใช่เรื่องของเรานะครับมันสุดวิสัยแล้วที่ท่านจะช่วยเขา นะครับท่านเป็นคนอบอ้อมอารีเมตตากรุณาให้กับบุคคลท่านอื่นแต่ว่าบุคคลท่านอื่นให้กลับมากับท่านหรือเปล่า นะครับแต่ตรงนี้เราไม่ได้ห้ามกันแต่ในโชคชะตาเราเชื่อไปตามไพ่ นะครับมาดูคนเกิดวันต่อไปคนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์ดวงชะตาอำนาจรวยไม่รู้ตัวเกิดขึ้นเงินล้านนะครับอาจจะเป็นเรื่องมรดก นะครับขายที่ดินได้ขายบ้านได้ นะครับเงินก้อนใหญ่จะเกิดขึ้นในโชคชะตาขายหุ้นกำไรงามนะครับเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จมีเลขเสี่ยงนำโชคก็ได้ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพจับจองแอบจ้องท่านอยู่ นะครับถ้าท่านทำดีก็ได้ดี ทำชั่วก็ได้ชั่วนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็เลือกเอาแล้วครับ ว่าจะมีความสุขหรือไม่อยากจะมีความสุข นะครับความสุขความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านท่านจะทำสิ่งใดก็สมดังปรารถนาเงินทองไหลมาเทมานะครับเห็นเงินหล่นอยู่อย่าไปเก็บ นะครับถ้าเป็นล้านค่อยเก็บนะครับยอมเป็นทุกขลาภแล้วกัน นะครับแต่ว่าถ้าเป็น10บาท20บาทอย่าไปเก็บเลยครับนะครับอาจจะเป็นครับเรื่องเคราะห์ต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตานะครับปัดเป่าสิ่งที่เป็นอาถรรพ์ออกไปหมดไปสิ้นนะครับความสุขความเจริญเกิดขึ้นบริวารจะเข้ามาหนุนนำดวงชะตาทำให้มีความสุขเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานการเงิน นะครับรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายเจริญทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามานะครับได้สิ่งไหนก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ท่านได้สิ่งนั้นมาแล้วนะครับรับทรัพย์รวยโชคแล้วเจริญในตำแหน่งหน้าที่การงานแล้วอย่าลืมทำบุญทำทาน บุญกุศลตกตำแหน่งตัวท่านนะครับเกิดมาเป็นผู้ให้ ผู้มีบุญมาเกิดแต่ว่าจะมาเบียดเบียนคนอื่นคนอย่างนี้จะเจริญไหม ท่านก็คิดเอาเองแล้วกันนะครับถ้าท่านเป็นผู้มีบุญมาเกิดท่านมีแต่จะให้คนอื่นคอยช่วยเหลือปกปักคุ้มครองรักษาไม่มาเบียดเบียนนะครับเอารัดเอาเปรียบนะครับเพราะสิ่งนั้นจะไม่เกิดขึ้นกับดวงชะตาของท่าน นะครับรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายให้รวยรวยรวย ต่อแต่นี้ไปดวงชะตาจะเปิดมาดูคนเกิดวันต่อไป คนเกิดวันต่อไปคนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันอาทิตย์ตกตำแหน่งเทวดานะครับช่วยเหลือค้ำชู นะครับดวงชะตาจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสมหวังดังใจหมายเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาองค์เทพหนุนนำดวงชะตารับแสงสว่างบังเกิดเดอะสตาร์ นะครับร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเจริญรุ่งเรืองทุกสิ่งทุกอย่างนะครับรวยจนนะครับรวยจนที่สุดนะครับรวยจนน่าตกใจ รวยจนแซงทางโค้ง รวยจนเป็นเศรษฐีพันล้าน รวยเป็นโคตรมหาเศรษฐี รวยรวยรวยนะครับผมรับสิ่งนี้ไปครับอย่าไปปฏิเสธครับสิ่งดีๆท่านต้องรับพลังบวกนะครับถ้าท่านจิตตกมีแต่เรื่องร้ายภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายท่านเอาไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาฟังคลิปนี้จบเป็นเศรษฐีเงินล้านครับดวงชะตาเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาองค์เทพคอยจดจ่อจ้องดูก่อน นะครับ ท่านอย่านะท่านอย่านะ ครับบอกได้เลยนะว่าท่านอย่านะอย่าในที่นี้ก็คือว่าเราแวดระวังกับการทำบาปทำกรรมเอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบคนอื่นนะผมบางทีมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆท่านไม่ได้คิดจะเอาเปรียบหรอกแต่มันพลาดพลั้ง พลาดพลั้งก็ไม่ได้เจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดีก็ไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นต้องอยู่สำรวมนะครับทำคุณงามความดีให้องค์เทพท่าน นะครับคอยสนับสนุนค้ำชูท่านตลอดเวลา นะครับรวยไม่รู้ตัวเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านแน่ดวงชะตาของท่านมีเกณฑ์เดินทางไกลจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองเดินไปต่างประเทศนะครับขนเงินล้านดอลลาร์กลับมานะครับร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองดวงชะตาจะเปิดสมหวังดังใจหมายรวยรวยรวยเอาแต่นี้ไปนะครับดวงชะตาอาจจะมีเรื่องราวต่างๆเรื่องร้ายเข้ามาบ้างนะครับแต่ว่าไม่ต้องกลัวนะครับเป็นเรื่องเล็กๆไม่ว่าจะเป็นนะครับมีดบาดหกล้มนะครับก็ลงขึ้นศาลเล็กๆน้อยๆนะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับเพราะดวงชะตาวาสนาท่านใหญ่อยู่แล้ว อำนาจบารมีวาสนาบังเกิดรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ